สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนคะวันนี้มาพบกับคุณครูหยกค่ะ หรือคุณครูประภาสิริบุญมียงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .สอง ค่ะ ชั่วโมงที่ สามสิบ แล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องคำตรงข้ามกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูจะมาอธิบายในเรื่องคำตรงข้ามกันค่ะ คุณครูมีตารางนะคะ มีคำต่างๆอยู่มากมายเลยในตารางค่ะคำที่หนึ่งนะคะคำว่าบน บนคำตรงข้ามกันจะเรียกว่าคำว่าล่าง และคำว่าลึกคำตรงข้ามกันก็คือคำว่าตื้นค่ะ ส่วนคำว่านิ่มคำตรงข้ามกันคือคำว่าแข็งคำว่ากว้างคำตรงข้ามกันคือคำว่าแคบคำว่าขายคำตรงข้ามกันคือคำว่าซื้อคำว่าหยาบคำตรงข้ามกันคือคำว่าละเอียดคำว่าสวมใส่คำตรงข้ามกันคือคำว่าถอดออกคำว่าใจร้ายคำตรงข้ามกันก็คือคำว่าใจดีนั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้คำที่มีความหมายตรงข้ามกันแล้วนะคะ ต่อมาให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด เพื่อทดสอบความรู้ของเรากันค่ะคำสั่งของวันนี้ก็คือให้นักเรียนนะคะ เติมคำตรงกันข้ามกันให้มีความหมายที่สอดคล้องกันค่ะ มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งค่ะคำว่าใหญ่ ใหญ่จะตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะเด็กๆ ทราบไหมเอ่ยอ่าเก่งมากค่ะคำว่าใหญ่จะตรงข้ามกับคำว่าเล็กนะคะ ถ้านักเรียนไม่ทราบความหมายอย่างไร ให้นักเรียนสืบค้นความหมายของคำตรงข้ามกันนี้ในหนังสือหลักภาษานะคะสำหรับวันนี้คุณครูจบเท่านี้ค่ะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดและเขียนตัวบรรจงให้เรียบร้อยทำให้สะอาดสะอาดและตีเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะทำเสร็จแล้วส่งคุณครูประจำชั้นเช่นเดิมค่ะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย